ในช่องนิวเอง วันนี้นิวจะมาแนะนำตัวละครให้รู้จักนะคะ ตัวแรก นี่ที่อยู่ตรงหน้าเลย ตัวนี้เป็นตัวเอกของเรื่องนะ ส่วนพระเอกก็ นี่ก็พระเอกของเรื่อง ที่เป็นรับตัวละครพระเอกเนาะชื่อว่าเจนนะ รับบทเป็นพระเอก โอเค ต่อไปก็ตัวรองตอนนี้ก็เพื่อนสนิทของนิวเองนะ เธอชื่อว่าน้ำ เป็นนางฟ้าแห่งกลางคืนน่ะ และส่วนนี้ก็ฝน เป็นเพื่อนของน้ำน่ะ หรือไม่ก็เป็นแฟนกันเลยแหละ <laughs> ส่วนนี้คือ ตุ๊กตา เป็นน้องของนิวเองแหละ พร้อมกับเพื่อนที่ชื่อว่าหมีน่ะ เขาเป็นเพื่อนกันนะแต่ต่างวัยหน่อย <laughs> สองคนนี้เป็นตัวร้ายในเรื่องนะ ที่ไม่ชอบอะไรที่แบบมันเป็นแบบนี้แหละ โดยเฉพาะความผู้ชายนะเพียงเท่านี้แล้วล่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ บ๊ายบาย